สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ เอาอ้อยเผลออันนี้นะ เอาอ้อยเผลออันทางนานี่นะ มันหกบ่ มันหกแล้วเอาเบิดเส เป็นไงล่ะป้าน้อย อยู่ดีมีแฮง
เออ อยู่ดีมีแฮง
นิชา สวัสดี
ครับก่อนครับ ชี้
ชี้สวัสดียัง
มาสวัสดีแม่ แม่
คือว่าไข้
เออ สบายแล้ว
โตแล้ว แลนอยู่ถึง
อ้าว ไอ้อ้วนก็เจ็บบ่
มันทาอยู่ เหิงเลิกประพงยังละมา
มันเมาเนาะ มันจะเอ็ดหัว
เอาแต่งตัวงามทาอย่าไปกินไอติม
อย่าไปกินไอติม มากินตอนเลอ ไปกินมื้อนี้บ่
เอ้า เขาก็ทาอยู่เลย
อยากกินไอติมบ่ ไปก็ไป จะพาไปเลี้ยง ไปเลี้ยงที่ไหน เต่างอยเหรอ
ห้องทาประพงอยู่
จะไปเลี้ยงไอติม เราไปซื้อแบบซื้ออะไรมา ซื้อแบบไหน เมื่อไปกินวันนั้นน่ะบ่ ไปกินมื้อนั้นน่ะบ่
อันเราซื้อนี่ไปมันว่าทาหึง
มันทาเหิง มีแต่ไป มีไปซื้อเป็นกะลาบแบบนั้นมึง
เรื่องมากิน
ซื้อเป็นกล้วย
มันน่ะเยอะกินไอติมเดลิควีนที่มันเป็นอันโคนน่ะนะ อารักษ์นะ มันว่าไปแล้วกดแล้วก็ได้เลย ไม่ต้องรอนาน
เออ กินวันนั้นไหม เอาแบบไหนไหมเด็ก เอาไหม เอาแบบไปแล้วก็กดเอาเลยแล้วก็มา
เออ มัน
แล้วก็ไปกินไก่อะไร KFC
อ๋อ เอาเดลี่ควีนดีกว่า
เออ
เดลี่ควีนนั่นแหละที่หนูบอกอ่ะ คือกด
แล้วก็กิน KFC ถามป้าตุ๊ก ป้าตุ๊กพาไปไหม
หนูให้น้อย
พาไป ตุ๊กพาไป ให้ตุ๊กพาไป เดี๋ยวป้าเลี้ยง โอ้ย ไอ้อ้วน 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 ซื้อกระโปรงไปเร็ว
มันแต่งตัวงามทาเลย มันมาหึงแล้วประพงยังละมา
มันว่ามันมีกินข้าวแล้วมันเอาไปกินอีก
มันบ่ โอ้ย บัดนี้แฮงเป็นสาวแล้วบัดนี้นะ
ขาดแล้วอ้อม
ชี้มาหาแม่ก่อน
อ้อมดูที่กำลัง
คือว่ามีสำบายซะ เบิ่ง เบิ่งหัวนะ ไปกินไอติมนำเขาได้อยู่บ่ซะนี่
ได้
บ่
มันแล่นก็ละแล่นวาวนะ
แล่นวาวสิเลย
แล่นตามทางละ
พวกเธอทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ทำอะไร
ทำข้าวต้มทำไม ฉันน่ะห่อไม่สวย ฉันไม่ห่อหรอก ฉันเป็นแต่แค่ห่อกระพันกระพัน ถ้าห่อแบบนี้ไม่เป็นเลยฉันน่ะ
เอ็ดมัน
ทำไมไม่ให้แม่ชี้ละห่อนะ
ไม่ใช่ ฉันดูคลิปเสร็จปั๊บ สิ่งที่ได้คืออย่างนี้
สิ่งที่เห็นก็สิ่งที่ได้
สิ่งที่
ฉันเห็นเขาทำในคลิปนะ เขาก็พันก็พันกันแล้วห่อ
ก็กระพันนั่นแหละ แล้วก็ได้กระพันอย่างนี้
ก็เห็นนะ เขาเอ็ดนะ เบิ่งเด้อ
ทำยังไง อันอีฝนมันเอ็ดงามนะแม่เอ้ย เออ โทษเฮ้ย อีฝนเอามาห่อนะตุ๊ก
ก็มันไปส่งอันนี้อยู่ไหม
ไม่ส่งที่ไหน มันอยู่บ้านน่ะ มันจะไปส่งอะไร
โทรหามันเลย
อีฝนมันเมื่อกี้
ชี้ชี้โทรหาแม่ให้แม่มาห่อข้าวต้มกับย่าตุ๊กเร็ว
จ้าจะไปสกลนะชวนแม่ไปสกล
เฮ้ยมันมีแล้วได้เห็นแม่อาชีพนี่มัน
มันห่องามแล้วก็จะเป็นแต่โบราณนั่นละกัน
โบ
โบราณคือแต่เก่าเฮาละ กันยังว้าวอยู่ในห้องการกินสิเด้อย่า
สีดำ
ย่าไปอันย่าไปวัดเด้อกันละอายอยู่คู่
โอ้ยคู่บ่ละเว้า
ทำห่อใหญ่
อ้าวมันติดสาย
อ้าวเห็นนี่ก็
ใคร
เอ้ย
หอกไปเยิงเนาะว่าเสื้อยังฮอนดูฮอนเดียวแล้วเนาะ
มื้อนั้น
แม่พวกลุงเด้อบ่เนาะน้อยห่อ
ที่ผ้าเห็นนี่เลย
ไปเยิงแต่เก้าแรกปานห่อเหมาะลุงไหม
เออ
พัดเหม็นควันไฟพร้อมได้บ่านี่มีแม้นได้อันมีแม้นได้ว่าเหมาะลุงไหมพัดมีเหม็นควันไฟนะ
กันชื่อคะแนนเข้าขวากี่
เหม็นหม้ออันเหม็นควันไฟอีกบ่าเนี่ย
ค่อยนะแม่
คะแนนเข้าอ่อน
ของอีงงาข้าวต้มหรือว่าข้าวต้มผัดอันนี้นะ
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดบ่
เออ
เสื้ออันนั้นอยู่บ่เสื้อกะทิอยู่บ่เธอ
นี่คือข้าวต้มมัด
ใส่กะทิไหม
ไม่ใส่ไม่ได้ใส่
อันนี้นะอร่อยที่สุดในจักรวาลเลยนะนี่
ทำไมไม่ใส่ เอาดูอีก
ข้าวต้ม
จะกินไหม
เราอะ
จะกินเหมือน
จากแมงวันตอม
มันยังไม่สุกไงอันเนี้ย
แมงวันตอมหนูไม่กล้ากิน <laughs> คุณหมอ คุณหมออิงเอ้ย ไม่กล้ากินแมงวันตอมมันเหรออิงเอ้ยลูกเรา
เออสะอาด
อนามัยอยู่ในเด็กอยู่ในเมืองเนาะ
กินส้ม
หนู
อันนี้อาหารหมา
หนูสอบได้ที่เท่าไหร่จ้าโยงเย่ง
มันตัวดิน
โยง
ได้อะไรอีก
เอามาบอกป้าหน่อยสอบได้ที่เท่าไหร่ลูก
จะได้รางวัลหรือเปล่าวะ
ได้เท่าไหร่คะ
หนูสอบได้
เดี๋ยวมันก็จะไปแข่งอีกเนี่ยเดือนพฤศจิกา
ไปแข่งที่ไหน
แต่ละโรงเรียน
แต่ละโรงเรียนบ่
ของมหาลัยใช่ไหม
ไม่
เฉลี่ยเท่าไหร่นะลูก
ถามแม่ดูค่ะหนูได้3
3.72
3.72โอ้เก่งจังเลย
นั่นป.6
อ่ะนักเรียนของไอ้อิงน้องอิงนะเท่ากี่คนนะถึง
หืม
โรงเรียนมันนะ
โรงเรียนไม่ได้แค่ป.6ได้เอกชนแต่ว่าเขาแค่ป.6
บ่
เออ มันเราได้
หมอ
สี่ห้อง
โอ้
มันอยู่ห้องสอง
บ่
ตะกี้นะมันอยู่ห้องหนึ่งแต่ว่ามันจับฉลากเขาเอาผ้านะ
โอ้
มันก็เลยได้ไปอยู่ห้องสอง
บ่
อืม
อืมโอ้ฮอดป.6แล้วก็วันนี้ก็จบป.6ก็คือไปต่ออันนั้นใหม่
เออไปต่อมันป.6มันละเฮาสวนกุหลาบไง
อ๋อหนูจะโตมาหนูอยากเป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
เป็นหมอค่ะ
ไม่รู้อะค่ะ ให้หนูโต
อารักอารักจะเป็นอะไรอารักจะเป็นหมอใช่ไหม
เป็นอะไร
หมออะไรหมออะไร
อะไรอยากเป็นนัก
อารักจะเป็นหมอ หมอล
<laughs>
แล้ว
ถ้าเป็นหมอลำนี้ย่าสนับสนุนอยู่นะ
ำนั่นแหละ FC เยอะ
อ้าว FC เยอะ อาชิเป็นหมอลำนะลูก
แม่แดง
หมอลำนะลูก อย่างน้อยก็เป็นหางเครื่องแล้วลูก
เออ หางเครื่องก็ได้แม่ยก
ป้าได้แม่ยกนะเนาะ
รวยแท้ใด
รวย เห็นไหมน้องอุ๋งอิงน่ะแบบน่ารักมาก
ขนาดไม่ได้งามก็แม่ยกมันหลายแท้
เนาะ เออ แม่ยกหน่อย น่ารักมาก ชี้ครับ ชี้เสียงดังน่ะ หน้าตาคมคายไปเป็นหมอลำนะลูกเนาะ
ไม่
ไม่
เป็นครูอาชีพบ่ เป็นครูบ่
ชี้เป็นอะไรครับโตมา โตครับ เป็นอะไรโตครับ หนูจะเป็นอะไรคะ
นักร้อง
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 ร้องเพลงให้ย่าฟังก่อน
เป็นนักร้องเหรอ
เพลงอะไรร้องให้
ร้องเพลงอะไร นักร้องตีกลองนั่นเหรอลูก ขนาดคนเล็กๆน่ะตีกลองน่ะ เงื้ม
ตีกลอง
เขาก็แบบมันตีกลองแบบมันมากนะ ตัวเล็กๆนะ แต่ว่าตีกลองแบบมันมาก
ต้องเรียนพวกนี้นะ
เขาต้องไปเรียนใช่ไหม
เรียนแต่น้อย
อารักษ์ครับ โตมาจะเป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ
ตองเต้
นักธุรกิจครับ
เป็นนักธุรกิจครับ อ๋อ ทำไมลูกไอ้กึมมันขึ้นมาโยกเยงกันยาว
เป็น
มึงดู อาลากก็จ่อยแล้วเนาะบัดนี้น่ะเนาะ ยาว
เมื่อวานเขา
ยาวคือเดียวบัดนี้
เออ
แบ่งความยาวให้ชี้หน่อย
ยาวขนาดคือเดียวนั่นละ
เออ เหมือนพ่อทั้งสองเลย อะโยกเยก
เออ
โยกเยก เอ้ย คือเดียวเลย เห็นไหมน้องน้ำมนต์นะมันยาวนะ มันยาวไปแหงนเบิ่งหน้ามัน อ้วน อ้วน
นี่เดี๋ยวนี้นะเด็กน้อยนะพ่อแม่ไม่สูงก็ลูก
เขากินนมเนาะ
กิน เออ มันพ่อนมพ่อนะ
เขากินนม
มันสูง
นิชาโตมาจะเป็นอะไรจ๊ะอ้วน นิชาจ๊ะ
ดาราคุณแล้วงามป่านนี้ว่าแม่
เป็นดาราเหรอคะ สวยขนาดนี้
คิดว่า
ฮะ
ครู
เป็นครู อ๋อ
นิชา
ครูนิชา
ครูตุ้ยบ่
ครู
ครูตุ้ย
ฟังพูดตรง
ครูตู้
มันเป็นแต่เยาะเลยนิชานะ
เออ มันเป็นตาแพง
โอ้ มันเป็นตาแพง มันยืดอย่างจะเยาะมันเลยนะ
เออ เป็นตาเยาะมันแล้วมันเยาะม้วน
เออ
มันเยาะมันก็มีหายอยู่
เออ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มาถึงแล้วกกอกนะคะ กกอกการละครนะคะ เมื่อวานนี้แบบกกอกดังมากค่ะเมื่อวาน แต่วันนี้สงบศึกแล้ว
เอ้า ดังอะไรอะเมื่อวานอะ
ไม่รู้ดังอะไรแบบ
อ้าว
FC มาที่กกอกหมดเลย ไม่ไปจำปาดงเลยเมื่อวาน
เออ เห็นบ่ดิ
ดังอะไร
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ